สวัสดีครับ สังคมคนคนคำทำให้คิด เทียบชีวิตกับเงินตาหน้าฉงน อำนาจเงินสูงค่ายิ่งกว่าคน <coughs> ต้อง ต่อสู้ต้องอดทนแม้จนใจ เงินตกใส่หินหินลอยถึงท้องฟ้า เงินตกใส่หอยหอยอ้าหน้าแปลกไหม เงินตกใส่หญ้าแค่ผ่านหน้าหญ้าก็ตาย เงินตกใส่ทรายทรายทรุดหลุดจมดิน ที่สำคัญถ้าหากมันไม่ยอมหยุด ดันไปตกใส่มนุษย์ก็สุดสิ้น คุณธรรมความดีที่เคยยิน ที่สุดสิ้นสายธรรมก่อกรรมเวร ค่าของเงินถ้าหลงเพลินอาจเดินพลาด ถ้ารู้ใช้อย่างฉลาดก็อาจเด่น แต่ถ้าเดินอย่างประมาทอาจระเนน สู่กฎเกณฑ์ในวังวนคนมีกรรม ค่าของคนคือศักดิ์ศรีที่ยิ่งใหญ่ จะไม่ยอมข้อหมัวให้ใครหยันหยาม เกิดเป็นคนจะต้องมีความดีงาม ต้องละเว้นความต่ำทรามทำหมองมัว เงินอาจเป็นปัจจัยหลักใช้ปรุงแต่ง แต่ไม่ใช่ขันแข่งทำกรรมชั่ว ถ้าแข่งดีก็จะได้ดีป้องกันตัว ส่วน แข่งชั่วให้ปล่อยเขาเราอย่าทำครูเล็กลำปาง วรกรออนไลน์ อย่ามุ่งหมายความสุขอะไรมากไปกว่าความปกติของจิต ที่ไม่ยินดีร้ายไม่ขึ้นไม่ลงไปตามอารมณ์ที่กระทบ เพราะไม่มีสุขอะไรประเสริฐไปยิ่งกว่าความปกติของจิตนั้น ต้องรู้จักปล่อยวางไม่ยึดกับสิ่งต่างๆ ต้องเข้าใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีมาแล้วสักวันหนึ่งก็ต้องไป ช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งร่างกายของเรานั้น ในที่สุดก็ต้องแตกสลายไปนะครับ